สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ นะสงครามนะระหว่างดอลลาร์กับทองคำนะครับล่าข้ามศตวรรษนะครับ <laughs> เหมือนกับภาพยนตร์เลยนะ เพราะอะไรครับเพราะว่านะครับเมื่อก่อนนะตัวทองคำกับดอลลาร์นะก็เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันนับตั้งแต่ Bretton Woods Agreement นะครับปี 1945-46 ก็ดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาก็จะมีทองคำ back อยู่หนุนอยู่นะประมาณ 40% นะหรือต่ำกว่านิดหน่อยนะจำไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาต้องมีทองคำสำรองนะหนุนอยู่ จนมาถึงปี 1971 นะครับนะเมื่อทางสหรัฐเนี่ยต้องการขยายการพิมพ์เงินออกไปนะแล้วก็มีทองคำไม่พอนะครับนะในการ back ดอลลาร์ และทางฝรั่งเศสนะครับเขาก็ต้องการนะเอาทองคำกลับนะเขาไม่อยากถือดอลลาร์ <laughs> เพราะเขาห่วงพะวงเรื่องเสถียรภาพนะครับ เขาก็พยายามจะเอาดอลลาร์นะมาแลกกับทองคำนะแลกซะจน ทางสหรัฐเนี่ยนะครับก็ห่วงกังวลเรื่องนี้นะเพราะว่าช่วงนั้นก็ต้องการจะขยายนะครับการพิมพ์เงินดอลลาร์ด้วยจนสุดท้ายนะครับประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐนะครับก็ได้ประกาศนะการยกเลิกนะผูกติดดอลลาร์กับทองคำในปี 1971 นะครับหลังจากนั้นมาดอลลาร์กับทองคำก็รู้สึกจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะจะเป็นปฏิปักษ์หรือสนักขั้วตรงข้ามหรือไม่นะ ซึ่งนักวิเคราะห์ในทางสหรัฐตะวันตกหลายท่านก็จะมีมุมมองแบบนี้ก็เชื่อว่าถ้าดอลลาร์ขึ้นนะทองคำก็จะร่วงถ้าทองคำร่วงดอลลาร์ก็จะขึ้น ซึ่งก็มีส่วนจริงอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาซื้อขายทองคำเทียบกับดอลลาร์นั่นเองนะเพราะถ้าเกิดราคาทองคำดีใช่ไหมเช่นราคาทองคำออนละนะครับ 2,000 ดอลลาร์เนี่ยก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่า ทองคำนะได้เปรียบ ถ้าเกิดวันไหนราคาทองคำร่วงลงมานะเช่นที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำร่วงลงมานะต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์ต่อออนเช่นลงมาถึง 1,985 นะดอลลาร์ต่อออนอย่างเงี้ยก็แบบว่าลักษณะแบบนี้นะทองคำนะก็เสียเปรียบใช่ไหมดอลลาร์นะเพราะว่าจากเดิมซึ่งทองคำอยู่ที่ 2,075 นะ ดอลลาร์ต่อ1ออนนะตอนนี้มันตกลงมาเหลือแค่ 1,985 ดอลลาร์ต่อออนอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างนะเปรียบเทียบนะในช่วงที่ผ่านมา ในอาทิตย์ที่แล้วนะว่าราคาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็มองคร่าวๆก็เหมือนกับดอลลาร์กับทองคำมันก็เป็นคู่ปฏิปักษ์กันนะเพราะว่ามันไปวัดนะทองคำในเทอมของดอลลาร์นี่ถ้าเกิดทองคำราคาดีดอลลาร์ก็ราคาตกนะถ้าเกิดดอลลาร์ราคาดีทองคำก็ราคาตกนะเพราะนั้นมันวัดเทียบกันนั่นเอง ก็เหมือนเราซื้อขายเงินตรานะเงินยูโรในเทอมของดอลลาร์เงินหยวนในเทอมของดอลลาร์นะอ่อนแข็งเทียบกันเพียงแต่ว่าราคาทองคำมันเทียบในดอลลาร์ก็อ่อนแข็งก็เทียบกัน เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นคู่มิตรกันนะตั้งแต่สมัย ปี 1945 ละนะหลังสงครามโลกครั้งที่2นะมีข้อตกลงเบรตตันวูดส์นะครับนะเป็นเพื่อนกันมา จากปี 1945 ถึงปี 1970 ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ นะต่อมามันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะแยกทางกันเดิน ปี 1971 นะครับก็มีการยกเลิกนะครับนะการผูกติด ดอลลาร์กับทองคำก็แยกกันเดินนะหลังจากนั้นมานะครับนะราคา ทองคำนะก็ขึ้นสูงเหมือนกันจากที่มันออนละ35ดอลลาร์ในปี 1971 ก็พุ่งไปถึงประมาณ800นะครับดอลลาร์ต่อออนนะในปี 1980 ช่วงนั้นก็เป็นตลาดกระทิงนั่นเองนะ ต่อมาก็มีนโยบายนะของ สหรัฐนะในช่วงนั้นเขาก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยนายพอล วอลเกอร์นะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปถึงประมาณ 20% เลยก็ทำให้ตลาดกระทิงของทองคำช่วงปี 1971 ถึงปี 1980 นะมันก็ตกลงไปถูกไหมอันนี้คือวิธีการ แล้วหลังจากนั้นในช่วงปี 1999 ถึงปี 2011 นะครับนะราคาทองคำก็พุ่งมาอีกรอบหนึ่งจาก 250 นะครับดอลลาร์ต่อออนขึ้นไปถึงประมาณ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนนะตามที่นายจิมริคาร์ดได้พูดถึงว่าประวัติศาสตร์นะครับของทองคำที่เป็นตลาดกระทิง2รอบเนี่ยตามนี้นะครับและหลังจากนั้นมานะก็ถูกผลของ QE ผล QE ก็คือการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมานะครับเรียกว่า QE 1 QE 2 QE 3 แล้วก็ตามมาด้วยนะใน ปีนี้นะครับ 2020 นะก็จะมี Unlimited QE นะพิมพ์ออกมาเพราะฉะนั้น เมื่อพิมพ์เงินออกมานะฮะก็ทำให้ราคาทองคำนะในช่วงหลังปี 2011 นะเป็นตลาด หมีอีกรอบหนึ่งนะจนมาถึงปี 2015 นะครับราคาทองคำจาก 1,900 นะดอลลาร์ต่อออนก็ตกลงมาถึงประมาณ 1,050 ดอลลาร์ต่อออน ซึ่งนายจิมริคาร์ดก็เรียกสภาวะนี้ว่า 50% retracement หรือเป็นการปรับฐานใหญ่ 50% นะเพราะว่าเขาได้สนทนากับนายจิมโรเจอร์ซึ่งเป็นตำนานของตลาดหุ้นสหรัฐ เขาก็ได้บอกไว้ว่าไม่มีอะไรนะที่มันจะไปถึงพระจันทร์โดยไม่มีการหยุดพักนะและการหยุดพักของมันก็คือเกิดขึ้นในปี 2015 นะราคาทองคำมาอยู่ที่ 1,050 ดอลลาร์ต่อออน และสะสมนะ ฐานอยู่นะพักหนึ่งจนสามารถทะลุแนวต้านที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งนายปีเตอร์ชิปซึ่งเป็น CEO นะครับของกองทุนยูโรแปซิฟิกเขาก็มองว่ามันเป็นฐานที่แข็งแกร่งนะมันก็ไต่ขึ้นเป็นตลาดกระทิงนะครับนับจากที่ทะลุแนวต้านประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และนายปีเตอร์ชิปก็มองว่า ราคามันคงไม่ย่อลงนะมากกว่านี้แล้วนะมันไม่มีนัยสำคัญที่จะย่อลงมากนะที่ต้องน่ากังวลมันเป็นตลาดกระทิง ซึ่งเราก็ติดตามดูต่อไปนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปออกมาจำนวนหนึ่งนะได้เล่าสู่กันฟัง มานับตั้งแต่ปี 1971 มาถึงปีนี้ 2020 ปีหน้า 2021 2022 ก็จะเห็นว่านะครับทองคำกับดอลลาร์ก็เป็นคู่นะจากมิตรนะหลังปี 1971 ก็เป็นคู่ปฏิปักษ์เพราะอะไรครับเพราะวัดระหว่างดอลลาร์กับทองคำถ้าทองคำขึ้นดอลลาร์ก็ร่วงถ้าดอลลาร์ขึ้นทองคำก็ร่วง ก็มาถึงปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นนะครับนะจากอาทิตย์ก่อนขึ้นมาถึง 2,075 ดอลลาร์ต่อออนทองคำนะก็แปลว่าโอ้ทองคำนี่ได้เปรียบ1ออนมันนะเทียบกับเงินดอลลาร์นะเท่ากับ 2,075 ดอลลาร์นะแต่ต่อมาไม่นานนะครับมันก็ร่วงลงมาทองคำก็อ่อนลงมากลายเป็น1ออนทองคำนะเหลือประมาณ 1,985 ถึง 1,990 ดอลลาร์ต่อออนเห็นไหมครับมันเป็นคู่ปฏิปักษ์กัน ผมจึงเรียกมันว่าล่าข้ามศตวรรษนะครับนะเหมือนในหนังเรื่องหนึ่งนะล่าข้ามศตวรรษเอาตั้งแต่ศตวรรษที่ 20นะช่วงปี 1971 นะเป็นต้นมานะก็ล่าข้ามถึงศตวรรษที่ 21 นะเนี่ยมาถึงในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นจะจบลงอย่างไร ในศตวรรษนี้นะครับนะระหว่าง ทองคำกับดอลลาร์ อันนี้น่าสนใจ จะจบลงอย่างไรนะซึ่งผมก็ได้พูด มาหลายคลิปทีเดียวนะว่า ถ้าเราย้อนไปดูมุมมองนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์ในสหรัฐเองนะครับอย่างนายเบรนจอห์นสันนะที่เขามีทฤษฎีที่เรียกว่า Dollar Milkshake Theory นะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการ ที่เป็นการสู้กันนะเหมือนกันล่าข้ามศตวรรษนี่แหละนะมันจะเป็นการสู้กันระหว่างค่าเงินกระดาษ Fiat Currency ซึ่งแน่นอนครับผู้ที่ชนะก็คือดอลลาร์นะเพราะดอลลาร์นี่คือ King นะ King ของ Fiat Currency นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็น World Reserve Currency นั่นเองนะเป็นเงินสำรองของโลกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนะดอลลาร์กับทองคำนะเนื่องจากว่ามันวัดเทียบกันไงราคาทองคำเทียบกับดอลลาร์ มันก็ต้องวัดกันอีกทีหนึ่งนะว่าใครเนี่ยนะจะชนะ นะในการที่จะเป็นใหญ่ในโลกใบนี้นะครับใครจะเป็น king นะเหลือได้หนึ่งเดียวนะระหว่างดอลลาร์กับทองคำเนี่ยใครจะเป็น king นะซึ่งผมเคยบอกหลายคลิปว่าต้องเดิมพัน แน่นอนครับการเดิมพันเนี่ยนะมันก็ทำให้หลายคนต้องคิด คือเราจะไม่เดิมพันก็ได้นะเราไม่สนใจทองคำก็ได้นะเราก็ทิ้งมันแล้วไม่ต้องไปสนใจนะแต่ว่าผมเคยบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันก็พิสูจน์ตัวมันเองจากประวัติศาสตร์โลก 4,000 5,000 ปีว่าเป็น safe haven safe haven ก็คือหลุมหลบภัย safe haven ก็แปลว่าแหล่งพักพิงที่ปลอดภัยพูดง่ายคือเวลาผู้คนในโลกอ่ะนับเป็นพันๆปีเวลาเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่สมัยก่อนเกิดวิกฤตสงครามเกิดวิกฤตภัยธรรมชาติภัยพิบัติผู้คนก็ถือนะครับทองคำไว้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่ามันปลอดภัยเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะที่มันมีมูลค่าในตัวมันเองคือมันจะเป็นยีนนะมันจะอยู่ใน ยีนของมนุษย์นะในการมองเห็นว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีค่านะครับมันสามารถที่จะ storage wealth หรือเก็บรักษานะมูลค่า ที่เป็นทรัพย์สินนะที่แท้จริงไว้ได้นะมันผู้คนจึงสนใจเก็บมันไว้นะ แต่ว่าแน่นอนนะมุมมองของผู้ที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของระบบเงินนะ fiat currency เนี่ยเขาจะพูดถึงว่านะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับยุคโบราณนะเขาเรียก barbaric นะเป็นยุคโบราณนะยุคคนที่ยังใช้พวกแร่ โลหะอยู่นะในการแลกเปลี่ยน ซึ่งเขา prefer หรือเขาชื่นชอบในระบบของ fiat currency หรือเงินกระดาษมากกว่า แต่จริงๆด้วยเหตุผลง่ายๆคือมันสามารถขยายได้นั่นเองนะในเรื่องของไอ้เงินกระดาษแต่ทองคำเนี่ยมันขยายไม่ได้นั่นก็คือตัวทองคำมันก็เคย back ดอลลาร์ใช่ไหมหนุน ผูกติดอยู่นะเมื่อเขาพิมพ์เงินมากๆเขาก็ไม่มีทองคำมากพอที่จะ back เพราะว่ามันทำให้ค่าเงินนะครับนะมันเห็นชัดอะนะว่ามันจะอ่อนค่าลงนะเมื่อเทียบกับทองคำนะแต่พอเขา ยกเลิกการผูกติดเนี่ยเราก็พิมพ์เงินออกมา เขาก็ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือมองไม่เห็นนะในอนาคตเหมือนกันนะว่าค่าเงินกระดาษเนี่ยมันก็จะลดมูลค่าลง เพราะในศตวรรษนี้นะสำคัญนะเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยนะตามที่นายเรดาริโอได้พูดถึงนะว่ามี3แรง นะที่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง แรงที่1ก็คือแรงที่มันมาจากแกป นะหรือว่าช่องว่างนะครับทางความมั่งคั่งรายได้โอกาส สิทธิเสรีภาพทางสังคมและการเมือง นะซึ่งมันขยายกว้างที่สุด นะนับตั้งแต่ปี 1930 ช่วง Great Depression ในสหรัฐนะครับ แรงตัวที่2นะก็คือพูดถึงว่านะมันเป็น late cycle นะหรือว่าวัฏจักรวงรอบสุดท้ายของคลื่นหนี้สินเพราะมันขึ้นสูงสุด นะมันขึ้น มากที่สุดนะครับและแรงตัวที่3ก็คือ rising power หรือมหาอำนาจที่เกิดใหม่อย่างจีน นะซึ่งขึ้นมาท้าทายอำนาจเก่าอย่างสหรัฐ ซึ่ง3แรงนี้นะครับนายเรดาริโอมหาเศรษฐีชาวสหรัฐเนี่ยมองว่ามันจะเป็นแรงบีบอัดการเปลี่ยนแปลงนะซึ่งจะเป็นไปตามวงรอบของ super cycle วงรอบใหญ่ ซึ่งผมก็ได้ทำหลายคลิปอธิบายนะถึง super cycle วงรอบใหญ่ long wave คลื่นระยะยาวตัวนี้เรียกว่าคลื่น Kondratieff หรือคลื่น K นะซึ่งขณะนี้นะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ในคลื่นลูกที่6นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อประกอบกันจึงมองเห็นว่านะการเปลี่ยนแปลง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกรวมถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ย มันจะเกิดในช่วงนี้แหละครับนะในช่วงทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับนะถึง 2030 นะซึ่งประมาณจุดกึ่งกลางมันคือ 2025 เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจ ที่ผมได้ทำหลายคลิปนะครับได้มองเห็นได้วิเคราะห์ให้ฟังในเชิงคณิตศาสตร์นะครับว่าถ้าเกิดโลกเรานะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมมันล้อไปมันไหลไปกับคลื่น K นะไอ้ super cycle เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของมันจะอยู่ที่ประมาณกึ่งกลางนะของทศวรรษเนี่ยครับ 2020 ถึง 2030 นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมบอกนะครับมันเป็นจุดของการล่าข้ามศตวรรษนะครับนะของทองคำนะกับดอลลาร์นะครับนับจากปี 1971 จะจบลงอย่างไรในศตวรรษนี้นะก็คือจบลงด้วยการเปลี่ยนแปลง นะถ้าผมมองจากวิเคราะห์จากสิ่งต่างๆนะที่บนสมมติฐาน นะแล้วก็ที่เราฟังข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันนะรวมถึงมุมมองนักวิเคราะห์นะคนเก่งๆนะอย่างนายเรดาริโอนายจิมริคาร์ดปีเตอร์ชิฟนะครับรวมถึง นักวิเคราะห์วงรอบนะครับ Cycle Analyst นะครับอย่างนายชาลส์เนนเนอร์นะครับที่ผมพูดถึง นะ ก็ทำให้น่าสนใจที่จะจับตาดูว่าเป็นอะไรนะซึ่งผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อมากกว่า 50% นะครับว่าน่าจะเกิดการ reset นะของระบบเงินกระดาษ นะครับแล้วก็อาจจะกระทบถึงเสถียรภาพของค่าเงินดอลลาร์นะครับนะตามการคาดการณ์นะของนักวิเคราะห์ที่ผมพูดไปแล้วนะเก่งๆหลายท่าน เพียงแต่ว่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นเพียงมุมมองนะเป็น แนวคิดนะครับของนักวิเคราะห์เหล่านี้นะที่เขาพูดถึงในการเปลี่ยนแปลงเมื่อมาประกอบจิ๊กซอว์ต่างๆนะเข้าด้วยกันเนี่ยโดยส่วนตัวนะมุมมองบริการส่วนตัวผมจึงเชื่อมั่นมากกว่า 50% นะครับว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการ reset นะครับของระบบเศรษฐกิจและก็การเงินโลกซึ่งกระทบต่อเสถียรภาพของค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะยังเป็นตลาดกระทิงนะขาขึ้นต่อไปนะครับนั้นด้วยเหตุผลเนี้ยนะผมถึงบอกว่าเก็บนะทองคำนะเป็น insurance นะครับซื้อไว้เป็นประกันประมาณ 10-20% นะของสินทรัพย์เรานะครับก็ไม่ต้องไปเก็บไว้มากนะเดี๋ยวราคามันขึ้นลงมากแล้วก็ไปเครียดเปล่าๆนะเก็บไว้เป็น insurance นะครับมันก็จะสามารถปกป้องนะ wealth ความมั่งคั่งของเราเนี่ยไม่ให้มันเสียหายไปนะยามที่มันเกิดการ reset แล้วค่าเงินกระดาษ fiat currency เนี่ยนะครับมันไม่รู้ไปตรงไหนอะนะคือง่ายๆคือตัวมันเองเนี่ย เราก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าตัวไหนจะชนะตัวไหนแต่เข้าใจว่าดอลลาร์เนี่ยน่าจะชนะเพราะเป็น world reserve currency เพราะหนี้สินต่างๆเลยมันอยู่ในเทอมของดอลลาร์แต่สุดท้ายดอลลาร์ก็ต้องเจอทองคำอยู่ดีเพราะเราซื้อขายทองคำในเทอมของดอลลาร์ไงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว ใครอ่ะจะพุ่ง ทองคำหรือดอลลาร์นะครับมันก็ต้องสู้กัน นะใครเป็นผู้ชนะในล่าข้ามศตวรรษนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับแต่ในส่วนตัว ผมคิดว่านะผมเดิมพันที่ทองคำโดยการซื้อ insurance เอาไว้นะครับผมไม่ได้ถือดอลลาร์ไว้เลยนะครับนะเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ